สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Loft กันนะฮะ กล่อง Loft นะฮะ เพราะว่าออกง่ายนะครับ มาดูกันว่าจะออกง่ายจริงไหม ขอแค่หิน stat ก็พอแล้วนะ สี่สิบกล่องเนี่ย ขอแค่หิน stat ก็พอแล้วนะ เออ มา เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เริ่มเลย ไปกล่องแรก ปั๊บ อ่ะ ป๊อกกี้อ่ะ ธรรมดา ป๊อกกี้ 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 เอส ที อาร์ อ่ะ เอส ที อาร์ เอ้ย หินวิทย์ออกว่ะ อันนี้เขา run run เยอะน่าดูนะคนเนี้ย ไหนลองดิ เผื่อไปปาดเขาได้ อื้อ ป๊อกกี้ เอส ที อาร์ อันที่สอง ไปต่อ ปั๊บ ป๊อกกี้ ช็อกโกแลต อ่ะ หิน ป๊อกกี้นะฮะ ป๊อกกี้ล้วนๆ เปิดที่อโยธยา เปิดในวัดเนี่ย เออ มันต้องมีบ้างแหละดวงอ่ะ เอ้ย costume costume enchant stone มาครับ มา เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เรามีน้อยนะฮะ เราค่อยๆเปิดไป ค่อยๆเปิดไป เราเปิดรัวแบบเขาไม่ได้นะฮะ ช้าๆ ช้าๆ ได้พระเล่มงามเนาะ อย่ากล่องที่ห้านะครับ ปั๊บ ป๊อกกี้รสนม ใช่ป่าวะ อ่ะ รสนมรสนม <laughs> อินสบิสกิต ป๊อกกี้อิ่มอิ่มนะ อิ่มอิ่ม ขอหิน หิน หินสักอันหนึ่งนะ หิน เอส ที อาร์ หินวิทย์อะไรก็ได้ สักอัน สักอันนะ ขอนะ ขอนะ ปั๊บ โอ้โห คาฟ้าการ์ด อืม เพิ่งหกอัน เพิ่งหกอัน ได้กล่องคอไอ้นี่มาอันหนึ่ง costume enchant นะ ขอหินอันหนึ่ง ขอหินอันหนึ่ง นะนะนะ เจ็ด อันที่เจ็ด ปั๊บ อ่า ป๊อกกี้ลัก เฮ้ย ลักมาแล้ว ต่อไปดวงดี ปั๊บ ไม่ใช่ เลดบูเตอร์ โอเคฮะ ถือซะว่าเปิดหายาแล้วกันวันนี้ <laughs> กล่องที่เก้า อ่า power booster มาคู่กัน เฮ้ย แถวล่างเริ่ม เริ่ม เริ่มมา เริ่มมาแล้ว จะหมดยังแถวล่าง ปั๊บ เออ เอามาครบเลยเว้ย สามสี <laughs> เดี๋ยวนะ ล้างไหให้เขาบอกว่าเนี่ย มาครบเลย สามสี อ่า ผ่านไปสิบกองนะครับ อย่างที่เห็นเลยสภาพ ชื่อขึ้นครั้งเดียว เฮ้ย แต่ แต่ก็ชื่อขึ้นนะ ไป กล่องที่สิบเอ็ด ปุ๊บ โอ้โห power booster โอ้ สิบสอง power booster อีก อืม กล่องละ ห้า เอ็ม นะเนี่ยนะฮะ power booster ได้ทีละห้าอัน ไม่ได้คุ้มเลย <laughs> ขอเถอะ ขอเถอะ ขอหิน ขอหินอันนึง อันนึง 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 อันนึงนะ อันนึงนะ กล่องที่สิบสาม Unlimited Drink ยังจะได้ใช้นะ ยังได้ใช้ ยังได้ใช้ โอเค ปุ๊บสิบหก เลยไม่ใช่สิบสี่ Red Booster สิบห้าป๊อกกี้ ป๊อกกี้รัวๆผมว่าอโยธยาไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่ถิ่นเราแล้วล่ะนะดูทรงแล้วกราบสักทีหนึ่งก่อน เอาเลิกเอาชัย กราบ <laughs> สิบ หก ยัง Red Booster อยู่ สิบเจ็ด ยังยังวนๆอยู่กับ Unlimited Drink ผมว่ามีคนมาล้างไห่ไปแล้ววะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็ยังอยู่กับป๊อกกี้นะฮะเฮ้ย ขอค้อนหน่อย <laughs> ค้อนได้ไหม ค้อนก็ยังดี โอ้ Blacksmith Blessing ก็ยังดี อืม ผ่านไปยี่ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยครึ่งทางแล้ว ยี่สิบเอ็ดป๊อกกี้สีเขียวรสมัทฉะ มา ยี่สิบสอง ใส่ส้ม รสส้มรสส้มอันนี้รสส้ม ยี่สิบสามเอาว่ะมาครบทุกสี เฮ้ยโอ้มันมีคนโอ้ได้ไปแล้วก็ตูมสโตนรักโอ้โหไม่ใช่เรา ขอชื่อขึ้นหน่อยชื่อขึ้นหน่อยนะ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  เอ่อยี่สิบ สี่ปั๊บป๊อกกี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ขาฟ้า สามเอ็ด สามสอง Blacksmith Blessing ยังยังยังไม่ได้กำไรเลยเอ้ยยังไม่ได้คืนทุนเลย สามสาม สามสี่อุ้ยลึกสุดใจ อย่ามาอโยธยานะครับไปเหอะไปที่อื่นเถอะ สามห้าโอ้ชื่อไม่ขึ้น <laughs> ชื่อขึ้นครั้งเดียวโอ้ยร้องไห้แล้วขอขอหินสักอันหนึ่งได้โปรด โอ้ยมีคนโชว์ costume เอาไม่ใช่นึกว่า costume ไอ้นั่นวอนเดอร์แลนด์ โอ้ยอีกห้ากล่องสุดท้าย สามสิบหก สามสิบ เจ็ด สามสิบ แปด สามสิบ เก้ายังอยู่กับ ป๊อกกี้ สี่สิบ ไป พอฮะ เรียบร้อย หมด อย่าหาทำป๊อกกี้ได้โอ้โหก็ก็ได้ใช้ได้ยามาเยอะอยู่นะแต่ไม่ได้คุ้มเลยกับค่าค่าโค้ด ขอบคุณครับ